อีสานบ้านเฮาฟาร์มวิหารต้อตอชา
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม KP Family Fun พาลูกเที่ยวคลิปนี้แม่ปิ๊กปักหมุดมาอยู่ที่อีสานบ้านเฮาฟาร์ม ตั้งอยู่อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีค่ะ ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ร้านอาหารคาเฟ่รวมถึงมีที่พักสไตล์อีสานง่ายๆ คือตรีมอีสานหมดเลยค่ะ เขาจะจำลองวัฒนธรรมอีสานพื้นบ้าน รวมมาไว้ในพื้นที่มากกว่า 30 ไร่ค่ะ มีกิจกรรมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขี่ม้านั่งเกวียนชมฟาร์ม กิจกรรมเช่าชุดพื้นเมืองถ่ายรูปสวยๆนะคะ ซึ่งใดๆก็แล้วแต่ครอบครัวของเราพลาดทุกกิจกรรมเลยค่ะน่าเสียดายมากเลยค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเรามาถึงที่นี่ก็เย็นแล้วนะคะเขาจะปิดแล้ว เอาเป็นว่าแม่ปิ๊กจะถ่ายทำคลิปวิดีโอให้เห็นถึงบรรยากาศโดยรอบของสถานที่แห่งนี้นะคะ ในช่วงยามเย็นว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไปกันค่ะท่านผู้ชมเราไปชมวิวบนหอสูงกันนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดค่ะที่พาลูกๆขึ้นมาด้วย ต้องคอยระมัดระวังจับลูกให้ดีๆหน่อยนะคะ เพราะว่าทางขึ้นลงเนี่ย ค่อนข้างชันนะคะไปเราไปดูวิวจากด้านบนมาดีกว่า นี่เป็นอย่างนี้นะคะ เนื่องจากวันที่แม่ปิ๊กมาถ่ายทำคลิปวิดีโอค่ะเขามีงานจัดเลี้ยงค่ะในโซนของคาเฟ่และร้านอาหาร แล้วก็ในโซนของที่พักเลยไม่ได้ไปถ่ายทำในโซนตรงนั้นให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ แม่ปิ๊กมาเจอคุณป้าท่านหนึ่งค่ะ เขาเป็น เจ้าหน้าที่ดูแลฟาร์มเขาบอกกับแม่ปิ๊กว่าถ้าจะมานั่งเกวียนขี่ม้าชมฟาร์มเนี่ยต้องมาแต่เช้าค่ะ รอบนั่งเกวียนนะคะอยู่ที่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาค่ะอัตราค่าบริการนะคะ ราคานั่งเกวียนอยู่ที่ 100 บาทต่อคน เด็กที่มีอายุมากกว่า 2 ขวบก็ 100 บาทต่อคนเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็แต่ละรอบเนี่ยจะใช้เวลา 15 นาทีค่ะ นี่ก็เป็นน้องวัวค่ะ เขาพักผ่อนหย่อนใจแล้วนะคะ คือเหนื่อยหนักจากการทำงานแล้วก็เข้าไปอยู่ในคอกแล้วนะ คุณป้าเล่าให้ฟังว่าตอนกลางวันเขาก็จะปล่อยให้น้องวัวนี่เดินเล่นนะคะ ตอนเย็นก็ให้น้องวัวเขาเข้าไปอยู่ในคอกนะคะ เขาบอกว่ามาสถานที่แห่งนี้ในช่วงปลายฝนต้นหนาวจะสวยมากเลยค่ะ ดอกไม้จะบานสะพรั่งเปล่งปลั่งแบบ เราก็จะมาถ่ายรูปอะไรเงี้ยลมเย็นๆวิวชิลๆอะไรอย่างงี้ได้นะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นั้นก็คือสระบัวค่ะ ไป เดี๋ยวแม่พี่จะลงไปถ่ายรูปกับ เรือลำนั้นนะคะ มันเป็นเรือจำลองค่ะ คือเขาเซตไว้ให้แบบลงไปถ่ายรูป แต่ว่าเมื่อไปถึงไปดูใกล้ๆแล้วน้ำมันท่วมเรือนะคะแม่ปิ๊กไม่กล้าลงไป เอาเป็นว่าถ่ายให้เห็นแค่นี้ละกันนะคะท่านผู้ชมสวยสวยเอาจริงๆค่ะตรงนี้น่ะ นี่
1 2 3โอ้สวยไม่สวย 1 2ถ่ายอยู่นิ่งๆสิเดี๋ยวพี่ไป อืมแป๊บนึง
และนี่เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะของสถานที่เที่ยวที่เหมาะสำหรับพาครอบครัวมาจริงค่ะ อีสานบ้านเฮาฟาร์ม จังหวัดอุดรธานีสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะ ที่จะพาลูกๆมาเที่ยว แนะนำให้มาช่วงปลายฝนต้นหนาวค่ะ จะได้ถ่ายรูปกับดอกไม้สวยๆที่บานสะพรั่งออกดอกงามๆนะคะ ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ที่แม่ปิ๊กถ่ายทำคลิปวิดีโอได้ไม่ทุกซอกทุกมุม ทุกรายละเอียดของสถานที่อย่างนี้ เอาเป็นว่าถ้าเกิดได้มีโอกาสมาใหม่ จะถ่ายทำคลิปใหม่มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ เป็นการอัปเดตสถานที่นะคะ ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชมคลิปของครอบครัวเราจนจบเลยนะคะ ถ้าชอบดูคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ที่ช่อง KP Family Fun เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราในทำคลิปถัดไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ